一个，一个，一九一，八，一。啪啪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 。
ก็ ชื่นใจมากนะเนี่ยชื่นใจมากนะเด็กคนเนี้ย นั่นน่ะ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  หนึ่ง สอง สามยังยังไม่สิบเลย นับใหม่ก่อน ได้นับพร้อมพ่อ
นำ
หนึ่งอ่ะ ไม่ได้นับถึงสิบ อาเตอร์นะช่วยนับ
นำ
หนึ่ง
มีชา
สอง
ชาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าหก
เบ
เจ็ด
แบ
แปด
เก้า
เก้า
สี่
สิบสไปเดอร์แมนเฮ้ยยังตี สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนมา ตีลังกาไงตีลังกา ตีลังกาไงตีลังกา ตีลังกาไงตีลังกาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตีลังกาไง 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 ไม่ใช่อย่างนี้ ถ้าเราไม่ดู
นี่กะ
ไม่หลบไป